Getting rough. You can find me in the club. World. Party like we gon' party like party like.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับในรายการ Zero One Gamer TV นะครับ โอ้ยแหลกว่ะ แป๊บนึง เออ โอ้ my god นะครับแหลกมากนะครับ ไม่รู้เป็นไร มันแหลกมากจริงดูเมาส์มันมันกระพริบมากๆเลยนะตรงของเนี่ย สงสัยผมโหลดผมพอดีผมโหลดเกม ใน Steam อยู่นะครับ เกมเซนโลนะครับ แต่ตอนนี้แบบยังแหลกอะ <laughs> สุดๆอะยังแหลกอะ โอ้ย แล้วภาพเป็นไรเนี่ย ฮะ โอ้ต้องไปพอดีผมลง Windows ใหม่นะผมก็เลยสงสัยต้องไปลงไอ้พวก ไอ้ไอ้พวก เอ่อไอ้เจ้าอะไรวะเขาเรียกอะไรล่ะ เออช่างมันนะฮะ ขนาดนี้โอ้ยแหลกว่ะ เออเล่นเกมอะไรกันไปเรื่อง อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าดูภาพอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า มันอาจจะดีกว่านี้แน่นอนนะครับ แน่นอนปะ เดี๋ยวเราไปดูเอ่อ ฟาร์มต้นไม้ของเราดีกว่าคือคลิปนี้จริงๆจะ หาลาวาแล้วเอาไปทำเป็นเสาไฟตรงนู้นเป็นใหญ่ๆไปเลยนะครับเวลาเราออกเดินทางจะได้ไม่หลงกัน นะครับคือตอนนี้ตีสองตีสองสี่สิบนะง่วงมากนะฮะก็เลยมาอัดคลิปก่อนไปนอนนะอาจจะแป๊บเดียวนะฮะ ไม่ถึงสิบนาทีไม่ถึงสิบห้านาทีก็ได้นะคลิปนี้ตอนนี้แหลกมากครับแหลกจน ผมเริ่มรำคาญแล้วครับ ผมเริ่มรำคาญแล้วครับ ไอ้เหี้ยต้องไปอัปเดตโอ้ไม่ไม่อัปเดตการ์ดจอก็ OpenGL แล้วมึงงานเนี้ย โอ้แหลกว่ะ โอ้แหลก โอ้ยอัดไม่ได้นานแน่นอนคลิปนี้ครับ จังหวะนี้ครับอย่างแหลกเลยฮะ อือหือ อือหือ โอ้ my god นี่ลองเปลี่ยน texture pack ดิ เอออาจจะช่วยได้ก็ได้นะเอ้ยใครจะไปรู้ แล้วก็เกิดได้เสียงแปลกๆไปหน่อยแล้วก็จะมีเสียงไม่ช็อตเล็กน้อยนะเพราะ เพราะผมไม่ใช้ในเจ้าตัวใน driver ใหม่ๆนะ ก็ไม่เชิงว่าใหม่หรอกมันอาจจะเก่าแล้วก็ได้นะครับ โอ้เหมือน texture pack นี้จะช่วยให้ลื่นขึ้นสักนิดหนึ่งนั่นน่ะนะ แต่ก็เหมือนไม่ได้ช่วยอะไรอยู่ดี นะครับ เนี่ย โอเค โอ้แหลกอยู่ดีแหละ เออ แล้วผมกะว่าผมจะเล่น How Harvest Moon เอ่อ Back to the Nature อะไรนั่นน่ะ นะ อยากเล่นนะครับ ไปดูคลิปพี่เอกมาแล้วมันอดใจไม่อยู่จริงๆนะครับ มันอยากเล่นมันน่าเล่นมวกนะฮะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเล่นแล้วจะมีคนดูหรือเปล่า ก็อยากถามลองลองลองถามดูหน่อยว่าอยากดูกันหรือเปล่า เออ ถ้าไม่อยากดูก็จะได้ไม่ทำอะไรวะ <coughs> โอ๊ย ไอ ขอโทษครับ ก็บอกแล้วครับ มัน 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 มันตีสองแล้วง่วงนะ โอ้ย เอาจริงครับ เดี๋ยว คลิปนี้เสร็จผมต้องไปลงไดเวอร์อัปเดต ไม่ใช่ดิ ถ่ายคลิปเสร็จนี่ผมต้องไป ไปนอนดิ เออ ไปนอนแล้วตื่นเช้ามาค่อยมาแก้นะครับ เนี่ย ไอ้เล็กแหลกๆอย่างเงี้ยนะฮะ เออ ไม่ก็ถ้าแก้ไม่ได้จริงๆก็ ช่างหัวแม่มมันนะครับ ลงไดเวอร์การ์ดจอใหม่เลยนะครับ จบ โอเคครับ ก็กินขนมปังครับ ต่อไปครับเราจะเดินเที่ยวเล่นรอตอนกลางคืนก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้คือเราจะไปสำรวจฟาร์มกันนะครับ โอ้ รับไม่ได้ว่ะ อะไรอย่างแหลกเลย แหลกมากนะครับ ใครแบะแบะแบะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวฆ่าทิ้งเลย กล่องอะไรเนี่ย กล่องนี้เหมือน ไม่ได้ใช้แล้วมั้ง อ๋อ ชิบหายเต็ม เออ ช่างมันเถอะ กล่องนี่ผมว่าผมเอาไว้เก็บใส่ข้าวตรงนี้ดีกว่า น่าจะมีประโยชน์กับกันเยอะเลยนะครับ แหลกนะเนี่ย เออ น่าจะมีประโยชน์กับกันเยอะเลยนะครับ เอาไว้ใช้เก็บข้าวตรงนั้น เออ ไม่ไม่คิดตั้งนานว่าเรา โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ดูดู เนี่ยผมต้องไปลงอันนี้ใหม่มั้ง ไดเวอร์การ์ดจอมัน อันนี้มันดีหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลยนะ แต่ตอนนี้คือแบบแหลกมากนะครับ เออ แหลกครับ แหลกหมวกหมวก เออ อืม ผมได้แยกหินเก็บไปด้วยกันไหม มันจะไม่นะ เพราะฉะนั้นก็เก็บเก็บไปเถอะ ดินนะ ดินก็เก็บไว้ในส่วนของดิน หินก็เก็บไว้ในส่วนของหินนะ ไปขึ้นข้างบนกัน ถ้าเปิดสัก สิบสองอะ จะเป็นไรปะ โอ้ยแหลก โอ้ย อร่อย ข้าวตัวยังอะ รู้สึกว่าข้าวนี่เยอะมากนะ เยอะเยอะเยอะอยู่ ก็เยอะอยู่อะแหละ เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันอีกทีดีกว่านะครับ หลังจากที่มันค่ำแล้วนะ เพราะคลิปนี้คงไม่มีอะไรจริงๆนะ ก็แค่ไปเดิน ผมจะ เออ เดี๋ยวไปหาลาวาเผื่อไว้ดีกว่า เออ ในถ้ำน่าจะมีนะ โอเค เดี๋ยวลองไปเก็บลาวากัน อ๋อ ทางเขาทำ อ๋อ <laughs> ลืมมันเล่นนานจัด แหลกนะเนี่ย เออ เอ๊ะ แสดงว่าทางผมทางที่ผมอุดไปนี่มันต้องมีลาวา โอ้โห เซอร์ไพรส์จริงๆ ขอลาวาหน่อย โอ้ กาเจ้าถังเดียวนะ ได้สองถังนี้ โคตรปลื้ม โอเค เอ่อ อุด อุดไว้นี่แล้วกัน เออ เออ ปักไฟหน่อย เออ ไปแล้ว ได้ลาวาแล้ว กลับ <laughs> คลิปนี้ไม่ตัดนะ ไม่ตัด เพราะมันอาจจะสั้นๆเองนะครับ นอกจาก เอ่อ ตอนที่ขึ้นไป เอาลาวาวางไว้นะครับ เออ เอาไปวางไว้เลยดีกว่า แล้วเรา เออ เอาไปตั้งเป็นเสาไว้ดีกว่า แล้วเราก็ค่อยไปวางลาวาใส่อีกทีหนึ่ง โอเค ไปตั้งวางเสาเลย โอเคเลย คิดว่าตรงนี้ก็น่าจะดีแล้วเนี่ย ตรงเนี้ย ถามว่ากระจกไปทำ ไปไม่ไปทำอย่างอื่นดีกว่าเหรอ ก็ ก็นี่แหละดีแล้วนะครับ เอ่อ ไม่ได้เอาหินมาชิบหาย เฮ้ย ขี้เกียจเล่น Harvest Moon จุง เราก็ยังไม่ได้เล่นนี่หว่า ก็ไปเล่นๆมาแล้วแหละ ก็หนุกดีนะ ซื้อเมล็ดมาปลูกอะไรเงี้ย โอ้ยสบายรวย กิน กินน้ำฟรีด้วย <laughs> ขายไม่ว่าสวนจีอะไรนะก็เหนื่อยเงินมัน เพิ่งไปเล่นมาตอนกี่โมงวะ ไม่รู้จำไม่ได้ แต่เล่นตอนเช้าๆแหละ เออ ก็เลยอยากเอามาอัดนะครับ โอ้ ล่วงซะงั้น นี่น่าทำ letter มาไว้อะ โอเค ไม่รู้ผมจะทำไปทำไมนะ ให้มันดูเด่นนะครับ อื้อ ค้าง เกมอย่าเพิ่งแคสนะ ให้เสร็จก่อน ให้เสร็จก่อน โอ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง สูงอีก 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 โอ้ my god ความแหลกมันเป็นเยี่ยงนี้นี่เอง กูต้องโดนด่าว่าคอมกากกันแน่เลย โอ้ my god เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเผื่อวางน้ำขึ้นลงมาจากข้างบน เออ เรามีน้ำไหมโอเคมี ไป ขอแค่อย่าตกลงไปเป็นพอ จะต่อขึ้นไปครับ แบ่งกระจกไว้ใช้หน่อย เออ สักสิบแปดอันก็ยังดี <coughs> เอาเสียดายไหมล่ะมึง เอ้ย หมด สิบแปดอันพอ เอาเวรกรรม เอามาแบ่งใช้แล้วกัน เอ่อ นี่หยอดลาวางไปเลย ว่าแล้วเชียว มันต้องไหลลงไป เดี๋ยวรอน้ำมันอันนี้หมดก่อน ไม่งั้นเทลงไป รับรองได้เป็นไอ้อะไร เอ่อ <laughs> obsidian ไม่ก็ cobblestone แน่ โอเคได้แล้วมั้ง ชิบหายแล้วน้ำไหลออกข้าง โอ้ my god แล้วไง พระเจ้าช่วยกล้วยตาก เฮีย โอ้ยตรงนี้นะ ตรงนั้นมีบ่อน้ำ ไม่งั้นเราไฟหาย อือ อือหือ อือหือเลยทีเดียว อือหือ โอเค ต่อไว้เผื่อขึ้นไปหน่อยแล้วกัน โอเค เฮ้ย โอ้ยจะตายอีเล่มเดี๋ยวไปเล่มฟังเดียวโอ้ยจะตาย โอ้ยจะตาย โอ้ยอะไรไอ้เหี้ยว้าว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  เออ ขึ้นไปครับ โอเค เย้ ถึงจุดสุดยอดแล้ว ลงไปกันเถอะ เสร็จแล้ว มาแค่นี้แหละ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ตัวเสียว เสียวซีแซดเลยทีเดียว ไม่สูงเท่าไหร่เนาะ แต่ช่างมันเถอะ ทำไว้แค่นี้แหละ ไปแล้ว ค่อยมาต่อให้มันสูงๆอีกก็ได้หลังไมค์ที่มีทรายเยอะอะไรเงี้ย เออ ว่าแต่เราเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แล้วนี่หว่า แต่ยังไม่ได้ไปเลย ผมเจอแล้ว มันต้องวิ่งไปทางไหนนี่แหละ ตอนที่เราได้ออกไปผจญภัยอ่ะ ผมอัดไว้ปะวะ อัดไว้มั้ง โอเค โอเค ต้องไปแล้วครับ สำหรับวันนี้ โอเคนะครับ สำหรับพีนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด กดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย